สิ้นสุดการรอคอยครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานเปิดตัว Volvo EX30 Crossover Premium พลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Volvo ผมแอบกระซิบเลยว่าราคาดีมาก ๆ และก็เป็นรุ่นที่มีสมรรถนะสูง มีระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ฟีเจอร์จัดเต็ม เรียกได้ว่าเขย่าตลาด รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยได้อย่างแน่นอน ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรมีขายกี่รุ่น ส่งมอบได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ ไปเข้าในงานเลย สำหรับ Volvo EX30 นะครับ จัดเป็นรถพรีเมียม SUV ขนาดเล็ก ที่สร้าง carbon footprint น้อยที่สุดที่เคยมีมาในรถยนต์ Volvo ผ่านเทคโนโลยีและดีไซน์การออกแบบในสไตล์แบบสแกนดิเนเวียน เพื่อมอบความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และความเพลิดเพลินในการขับขี่ที่มากขึ้น ซึ่งทาง Volvo นะครับให้ความสำคัญกับตัวแบตเตอรี่เป็นอย่างมาก โดยตัวโครงแชสซีรถ และกล่องเก็บแบตเตอรี่ของ Volvo EX30 เนี่ยจะทำจากเหล็กที่มีความทนทานสูง เพื่อช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวแบตเตอรี่หากเกิดการชน นอกจากนี้เสา A และเสา C รวมถึงหลังคาของตัวรถ ได้รับการออกแบบทางด้านโครงสร้างเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง อีกทั้ง Volvo EX30 นะครับยังมาพร้อมกับฟีเจอร์เพื่อความปลอดภัยอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการเปิดประตูหรือ Dooring Alert ผ่านเรดาร์ที่ตรวจจับวัตถุที่เคลื่อนที่มาจากด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์เพื่อช่วยตรวจสอบความพร้อมในการควบคุมรถของผู้ขับขี่ Volvo EX30 ครับยังเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่มีระบบช่วยจอด Park Pilot Assist Generation ใหม่ล่าสุดของ Volvo ที่ช่วยให้ผู้ขับเข้าจอดได้อย่างไร้กังวล ไม่ว่าจะเป็นการจอดแบบขนาน จอดในลานจอดแบบโค้ง ถอยเข้าซอง หรือจอดในลานจอดแบบสลับฟันปลาด้วยครับ การออกแบบภายในมาในสไตล์แบบสแกนดิเนเวียนที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน โดย Volvo ได้นำวัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ มาชุบชีวิตให้เกิดประโยชน์อีกครั้ง อาทิการใช้วัสดุเส้นใยจากยีน และต้นเฟกมาใช้ทำเป็นเบาะที่ให้สีสันและสัมผัสที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ ภายในมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วบนแผงแดชบอร์ด รวบรวมฟังก์ชันการควบคุมรถรวมถึงข้อมูลที่สำคัญสำหรับผู้ขับขี่ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานไว้ในที่เดียว และด้วยการออกแบบที่เน้นการจัดสรรพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุด แผงแดชบอร์ดทั้งแผงของ Volvo EX30 จึงถูกติดตั้งชุดลำโพงแบบ Soundbar จาก Harman Kardon ไว้ภายในเพื่อเป็นการจัดสรรพื้นที่เก็บของในห้องโดยสารอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ Volvo EX30 ครับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานที่แตกต่างกันด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 รูปแบบครับ เริ่มต้นด้วยรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวครับ Extended ที่มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่แบบ NMC แบบ Extended ให้ระยะทางสูงสุด 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ส่วนรุ่น Performance ครับ จะเป็นมอเตอร์คู่ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ NMC ให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด 428 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ทำได้ภายใน 3.6 วินาที ทำให้ Volvo EX30 ครับ เป็นรถที่มีอัตราเร่งที่เร็วที่สุดในรถยนต์ Volvo เท่าที่เคยมีมา นอกจากนี้ยังรองรับกำลังการชาร์จได้ถึง 153 กิโลวัตต์ จึงใช้เวลาในการชาร์จจาก 10 ถึง 80% ในระยะเวลาเพียง 25 นาทีสำหรับ Volvo EX30 นะครับ จะมีสีตัวถังให้เลือก 5 เฉดสี ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง Moss Yellow สีฟ้า Cloud Blue สีเทา Vapor Grey สีขาว Crystal White และสีดำ Onyx Black โดยที่ห้องโดยสารนะครับจะมีให้เลือก 3 สี 3 สไตล์ด้วยกันนะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติของสแกนดิเนเวียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบ Mist สไตล์ Indigo และสไตล์ Breeze ครับ และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของ Volvo EX30 ที่เปิดตัวในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ มีจำหน่ายด้วยกันเนี่ย3รุ่นย่อยนะ ก็จะแบ่งเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ มีให้เลือก 2 รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีรุ่น Core รุ่นเริ่มต้นนะครับ Core Single Motor Excellence นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับในรุ่น Single Motor ครับกับรุ่น Ultra นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,790,000 บาท ส่วนใครที่อยากได้ตัว Performance นะครับ เป็นรุ่นมอเตอร์คู่นะ เป็น Twin Motor นะครับ ตัวนี้เนี่ยกำลังแรงม้า 428 แรงม้า 0 ถึง 100 3.6 วินาทีนะครับ กับรุ่น Ultra Twin Motor Extended นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,890,000 บาทเท่านั้น ผมบอกแล้วว่าราคาเซอร์ไพรส์ช็อกตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามากๆนะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยเปิดรับจองแล้วนะ แต่จะสามารถส่งมอบได้ในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้านะครับ ก็ใครอยากได้ก็จองไว้เลย แต่ตัวรถเนี่ยจะพร้อมส่งมอบต้นปีหน้า ส่วนคันด้านหลังผมนี้นะครับ จะเป็นรถที่เป็นสเปคอังกฤษยังไม่ใช่สเปคที่ขายไทยนะ ก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่แตกต่างกัน แต่ว่า สิ่งที่เราได้นำเสนอไปข้อมูลทั้งหมด สเปคทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนั้นเป็นสเปคที่ขายไทยทั้งหมดนะครับ เป็นสเปคที่ถูกต้องขายไทย แต่ว่าคันที่เอามาโชว์ในวันนี้ยังเป็นรถที่นำเข้ามา display เฉยๆจากประเทศอังกฤษนะ อันนี้ก็แตกต่างกัน สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ